สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นข้อมูล PatchNote ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ โดยข้อมูลนี้เนี่ยต้องบอกว่ามัน Update มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ คือผมก็อยากจะทำคลิปลงตั้งแต่เมื่อวานนะ พอดีว่าน้องหมาที่บ้านเนี่ยไม่ค่อยสบายครับ ก็อยู่ดูแลยาวเลยนะ ไม่มีเวลามานั่งทำคลิปเลยครับ หลังจากที่ลงไลฟ์ของเกม Honkai Star Rail ไปนะ เพราะฉะนั้นผมขอโทษด้วยนะครับที่ Update ข้อมูลให้ช้านิดนึง และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดหลักๆนะครับ ก็คือความสามารถของตัวละครใหม่ทั้ง 2 ตัวที่จะเข้ามาใน patch ต่อไปนะครับ และตัวละครที่มาในรอบนี้ครับ นี่เลยเพื่อนๆ จอมเวทไร้ขีดจำกัด merlin สีใหม่ครับ จากที่ผมดู set skill มาแล้ว ผมบอกเลย คือพวกตัวละคร Fest ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ทีมงานเขาอยากจะคงเซตให้มันแบบใกล้เคียงเดิมมากที่สุดหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าใครที่รู้ความสามารถ merlin ตัวเก่านะครับ เพื่อนๆน่าจะเข้าใจความสามารถ merlin ตัวใหม่ตัวนี้ได้ไม่ยากนะ แล้วก็ตัวที่ 2 ครับ จะไม่ใช่ตัวละครใหม่ แต่เป็นตัวละครร่างใหม่เพื่อนๆ นั่นก็คือ Lillia ระดับ LR ครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูข้อมูลความสามารถของทั้ง 2 ตัวกัน เพราะฉะนั้นก่อนเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตู้ merlin ก่อนละกัน Special Pick Up Gacha นะครับ หรือว่าตู้ Pick Up พักครึ่งของ Summer Fest นะครับสำหรับ line up ของตู้ merlin นะครับจะเป็นตามนี้เลย เอาจริง line up เนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ เพราะตัวละครข้างตู้มีตัวละครที่น่าสนใจ น่าจะมีโอกาสได้ใช้ประมาณ 5-6 ตัวเลยนะ โดยตัวแรกจะเป็นน้อง Lillia แดงที่สามารถเลื่อนขั้นไปเป็นระดับ LR ได้นะ ก็สำหรับ Lillia ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสุ่มได้นะครับ มันจะมาแบบเลเวล90 ระดับ UR ให้เลยอีกด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีน้อง Elaine เขียวนะครับที่เป็นตัวละครสาย buff โคตรตึง สามารถไปได้เกือบทุก comp นะครับกับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ขาดไม่ได้กับการตีลาตาโทสหรือว่าสงครามสัตว์อสูรตัวล่าสุดนะครับ กับน้องวาเลนติสีฟ้านะสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีวาเลนติตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆก็มีโอกาสที่จะเก็บน้องเข้าคอลเลกชันได้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็น rerun ครั้งแรกของวาเลนติตัวนี้เลยนะ ส่วนตัวละครที่เหลือที่น่าจะมีโอกาสได้หยิบไปใช้อยู่บ้างนะครับ ก็จะมี eastin ฮาโลวีนนะครับ กับ merlin ฮาโลวีนมั้ง ส่วนตัวละครอื่นเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้หยิบมาใช้เท่าไหร่จากที่ผมดูนะ แล้วก็ mileage ของตู้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ การันตีตัวละครใหม่อยู่ที่ 600 mileage ส่วน 300 เนี่ยจะได้สุ่มตัวละคร ระดับ SSR ในตู้ 1 ตัวนะอ่ะโอเคก็สำหรับข้อมูลตู้ merlin จบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ merlin กันดีกว่า ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากเอกลักษณ์นะครับสำหรับเอกลักษณ์ของ merlin เนี่ยต้องบอกว่าทีมงานเขายกมาเหมือนเดิมครึ่งหนึ่งเลยเพื่อนๆ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องสุ่มมอบธาตุ1อันให้กับศัตรูที่ยังไม่ติดเอฟเฟกต์ธาตุนะครับ และเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 7%ต่อ 1 ธาตุที่ติดบนตัวศัตรู และก่อน skill ที่อัศวินพวกพ้องใช้ จะทำการมอบเอฟเฟกต์ธาตุเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายเป็นเวลา 3 turn แก่ศัตรูที่ติดธาตุดังกล่าว และเมื่อเอฟเฟกต์ธาตุทับซ้อนครบ 4 ชั้น skill จะแสดงผล จากนั้นจะถอนธาตุและเอฟเฟกต์ธาตุออก พร้อมกับมอบเอฟเฟกต์ debuff ของธาตุดังกล่าวเป็นเวลา 1 turn นะครับ ก็สำหรับความสามารถตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเหมือนกับ merlin Fest ตัวเก่าแบบเกือบ 100%นะ สิ่งที่แตกต่างครับมีเพียงอย่างเดียว merlin ตัวเก่า เธอจะสามารถเพิ่ม stat ทุกอย่างของตนเองได้ 7%ต่อ 1 ธาตุที่ติดบนตัวศัตรูนะครับ แต่ merlin สีฟ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะเพิ่มแค่ stat พื้นฐานเท่านั้นนะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยทำให้ merlin ตัวนี้นะครับถือว่าได้ stat โดยรวมน้อยลงกว่าตัว Fest เก่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ครับความสามารถมันยังไม่จบเพื่อนๆ เพราะ merlin ตัวนี้มันมีความสามารถเพิ่มเติมมาอีกท่อนหนึ่งด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่าไม่ระบุ 5%ต่อพวกพ้องเผ่าไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คน และเมื่อเอฟเฟกต์ธาตุโดนถอนออกจากเอกลักษณ์ หรือวัตถุศักดิ์สิทธิ์ทุกๆผลของธาตุที่ถูกถอนออก 1 อัน จะสร้าง damage 15%จากพลังชีวิตที่เหลืออยู่ ให้กับศัตรูคนดังกล่าวได้อีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นจากที่เราดูความสามารถโดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับ ผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์เวอร์ชันอัปเกรดเพื่อนๆ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอครับสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันอาจจะขัดแย้งกับเอกลักษณ์อยู่นิดหน่อยนะ เพราะความสามารถของวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับสามารถลด damage ที่อัศวินพวกพ้องได้รับ 3%ต่อเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมด 1 อัน สูงสุดอยู่ที่ 30%นะครับ และกรณีที่อัศวินพวกพ้อง รวมไปถึงช่อง sup ทั้งหมดเป็นอัศวิน 7 บาป จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ทั้งหมดได้ 15%นะครับ แต่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอ ถ้าอยากให้ประสิทธิภาพสูงสุด มันจะต้องไปอยู่กับ comp 7 บาปนะ ผมเชื่อว่า merlin ตัวนี้เนี่ยเขาทำมาให้ comp ไม่ระบุเพื่อนๆ เพราะส่วนมากตัวละครที่มาในช่วง Fest มันจะเป็นตัวละคร support ตัวละคร Fest อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวละคร Fest ที่มาเนี่ยมันก็คือน้องซับนอกนะ เพราะฉะนั้น merlin ตัวนี้ผมว่าทีมงานเขาตั้งใจทำมาให้เล่นกับน้องซับนอกเป็นหลักนะ ส่วน skill ของ merlin ครับ skill แรกจะเป็น skill เป้าเดี่ยวนะครับ ลดความสามารถด้านพลังชีวิตของศัตรู 1 เป้าหมาย 30%เป็นเวลานาน 2 turn จากนั้นจะสร้าง damage เพิ่มเติม 300%ของพลังโจมตีครับ ส่วน skill ที่ 2 ครับ จะเป็นท่าโจมตีหมู่ 250%ของพลังโจมตี พร้อมกับทำการลด rank skill ของศัตรู ซึ่งเกจไม้ตายของศัตรูนะครับจะถูกลดลงเท่ากับจำนวน skill ที่ถูกลด rank ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับ merlin Fest ตัวเก่าเลย สุ่มมอบเอฟเฟกต์ธาตุแก่ศัตรูทั้งหมดคนละ 4 อันแบบไม่ซ้ำ แล้วสร้าง damage 525%ของพลังโจมตี พร้อมกับเอฟเฟกต์ระเบิดธาตุ ความสามารถระเบิดธาตุก็คือ damage ที่สร้างจะเพิ่มขึ้น 40%ต่อเอฟเฟกต์ธาตุบนตัวเป้าหมายนะครับแล้วก็ต่อมามาถึงข้อมูลของตัวละคร LR ตัวต่อไปครับ นั่นก็คือน้อง Lillia นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Lillia เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเอกลักษณ์ครับสำหรับเอกลักษณ์ Lillia เนี่ยอันเก่าผมไม่พูดแล้วกันเพื่อนๆเพราะว่าเอกลักษณ์ของใหม่ของน้อง Lillia เนี่ยเรียกได้ว่ามันแบบยกเครื่องของเก่าหมดเลยนะ เมื่อเริ่ม turn พวกพ้อง Lillia จะทำการมอบเอฟเฟกต์พลังทำลายล้างให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นอกจากนี้พวกพ้อง7หายนะนะครับปริมาณ damage ที่ได้รับจากการใช้ skill ใน turn ศัตรูจะไม่เกิน 50% ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นความสามารถการตายยกทีม แบบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของน้อง DiAnne ที่ไว้ใช้เล่นกับทีมแร็กนาร็อกเลยนะ นอกจากนี้เมื่อเอฟเฟกต์พลังทำลายล้างถูกถอนออกจากศัตรูจะเพิ่มความสามารถด้านพลังโจมตีให้กับพวกพ้อง7หายนะ 7% และสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 28% เลยครับ ส่วนความสามารถพลังทำลายล้าง จะลดพลังโจมตีของเป้าหมายนะครับลง 20%แล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติม 15% ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่เมื่อจบ turn ครับ ต่อมา skill แรกนะครับสำหรับท่าแรกของ Lillia เวอร์ชันเก่าเนี่ยก็จะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวที่สามารถเอาความเสียหายมาช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องได้นะครับ ส่วนเวอร์ชันอัปเกรดนะครับก็จะเหมือนกับตัวละคร LR ตัวอื่นเลย มันจะเพิ่มความสามารถที่ 2 เข้าไปนะครับ โดยความสามารถที่ได้นะครับของ skill ที่ 1 จะเป็นความสามารถเจาะเกราะครับ โดยที่ rank 1นะครับจะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวความแรง 220%ให้กับศัตรู1ราย และฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องที่มีสัดส่วนพลังชีวิตน้อยที่สุด 80% ของ damage ที่สร้าง พร้อมกับอัตราเจาะเกราะ 3 เท่าได้นะครับ ส่วนเลเวล2ครับความแรงก็จะเพิ่มเป็น 275%แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องทั้งหมดนะครับไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนะ ฟื้นฟูให้ทุกคนเลย แต่ว่าปริมาณฟื้นฟูเนี่ยจะได้เพียง 30%ของปริมาณ damage ที่สร้างได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายที่เลเวล3นะครับจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นจาก 400%เป็น 440%พร้อมกับเอฟเฟกต์เจาะเกราะให้กับศัตรู1ราย และฟื้นฟูพลังชีวิตของพวกพ้องทั้งหมด 40%ของปริมาณ damage ที่สร้างได้นะครับ ส่วน skill ที่ 2 ครับ ความสามารถเดิมจะเป็นความสามารถโจมตีหมู่ที่สามารถลดเกจไม้ตายได้นะครับ โดยจะเริ่มลดเกจได้ตั้งแต่ rank 2 ขึ้นไปนะครับ rank 2จะลด 1 จุด ส่วน rank 3จะลดได้ 3 จุดนะ ก็สำหรับท่านี้นะครับเอฟเฟกที่ 2 ที่ได้ปลดล็อกเพิ่มเนี่ยก็คือความสามารถติดเชื้อเพื่อนๆ สามารถทำให้ศัตรูติดเชื้อได้ตั้งแต่ rank 1เลยนะครับ บอกเลยทีม7หายนะนะครับ อาจจะมีโอกาสได้กลับมาเป็น meta นะครับ เพราะตัวละคร core หลักของทีมเนี่ยมันมาแล้วเพื่อนๆ ก็ที่ rank 1นะครับสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น ตอนแรกเนี่ย 150%เพิ่มเป็น 165%นะครับ พร้อมกับทำให้ศัตรูติดเชื้อเป็นเวลา 1 turn ได้ครับ ส่วนที่ rank 2ความแรงเนี่ยก็เท่าเดิมเพื่อนๆ มีเอฟเฟกต์ติดเชื้อแล้วก็เอฟเฟกต์ลดเกจไม้ตายให้กับศัตรูทั้งหมด 1 จุดได้นะครับ แล้วก็ rank สุดท้ายครับ จะสร้าง damage เพิ่มเป็น 275%นะครับ เพิ่มขึ้นจากเดิม 25%มีความสามารถติดเชื้อเป็นเวลา 2 turn นะครับ และลดเกจไม้ตาย 3 จุดให้กับศัตรูทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ จากเดิมสามารถถอน buff ของศัตรูทั้งหมด พร้อมกับทำการโจมตี 525%ของพลังโจมตีนะครับ ก็จะถูกอัปเกรดเป็นสามารถถอน buff ของศัตรูทั้งหมด แล้วก็ยังมี debuff ทำให้ศัตรูทั้งหมดโดน damage เพิ่มขึ้น 50%เป็นเวลา 1 turn จากนั้นก็จะสร้าง damage 525%ของพลังโจมตีที่มีเอฟเฟกต์สะบั้นที่สามารถเพิ่มอัตราคีเป็น 3 เท่าให้กับศัตรูทั้งหมดได้นะครับ อ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายสำหรับ Lillia ตัวนี้นะครับเขามีวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วด้วยนะสำหรับวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอนะครับสามารถเพิ่มสายพื้นฐานของตนเอง 10%ต่อ1เอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวศัตรูสามารถเพิ่มได้สูงสุด 5 ครั้งหรือว่า 50%นะครับโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถใหม่ของตัวละครทั้ง 2 ตัวที่จะมาในวันอังคารหน้าหรือ patch Update ครั้งถัดไปนะครับ บอกเลยว่า Update รอบนี้มีหลาย comp เลยนะครับที่ได้ของเล่นใหม่นะโดย comp แรกเนี่ยก็จะเป็น comp ไม่ระบุนะครับกับ merlin ตัวใหม่ ส่วน comp ที่ 2 comp 7บาทเพื่อนๆก็อาจจะไปลองใช้ merlin ตัวใหม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวละครที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากทีม 7 บาปกับ merlin ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหลือเพียงแค่ merlin แล้วก็โกเทอร์นะ2ตัวเท่านั้นนะครับส่วนน้อง Lillia สำหรับตอนนี้นะครับผมว่าทีมที่น่าจะลงเล่นได้เนี่ยอาจจะจับไปเล่นกับทีม comp มนุษย์ได้นะครับเพราะถ้าใครที่อยากจะเล่น7หายนะจริงๆผมว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรอตัวละครใหม่ๆเพิ่มเติมนะปัจจุบันตัวละคร7หายนะโกงๆที่เป็น meta เนี่ยมันยังไม่มีนะครับถ้ามีเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแนว support ซะมากกว่านะอย่างล่าสุดที่คนหยิบมาใช้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็น player ชินสีฟ้านะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับ2ตัวละครใหม่นี้ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขออภัยทุกคนจริงๆนะที่สัปดาห์นี้เนี่ยผม Update คลิปช้านะครับและก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれ。